สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะพบกับรายการเหงื่อตกกีบนี
เหงื่อตก วันนี้เรามีลูกสาวมาลูกสาวพี่จองคิวยากมาก
่ ลูกสาวเป็นผู้หญิงหรือกระเทยเล่าให้ฟังก่อน
เป็นลูกสาวเลยแท้ๆเลยลูกสาวเลย
inner มีความกระเทยนิดนึงค่ะ
ไม่นิด เอาวันนี้ต้องสัมภาษณ์ลูกสาวของพี่คิมเลยรู้จักไหมว่าชื่อรายการอะไร
ค่ะ คือตอนแรกอะเหมือนแบบไม่เข้าใจแต่เหมือนไม่อยากคิดไปเองนะตอนแรกหนูโทรไปถามพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อปอันเนี้ยมันแปลว่าอะไรพี่ป๊อปบอกว่ามันแปลได้หลายความหมายอะก็ดูไม่ได้จะช่วยกูเท่าไหร่มั้งก็โทรไปหาพี่คิมเลยพี่คิมก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเออตอนแรกแบบเด็กวัยรุ่นก็ชอบคิดว่ามันคือแบบ
อ่า อ่าอ่า กีบนั้น
กลีบค่ะเออแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือเท้าของวัวใช่ไหมคะ
ใช่
เท้าวัว
เป็นคำที่เหนื่อยมาก
หนูไม่เคยเห็นวัวเหงื่อออกเลยอะ
มันก็ไม่เคยมีใครเห็นมันแต่ก็เพิ่งได้ยินจากคนนี้แหละ
วัวเหงื่อมันเหงื่อออก
เพราะฉะนั้นเราต้องถามวันนี้มีแขกรับเชิญมาเราต้องถามว่าเรื่องที่เป็นเหงื่อตกกีบของเราคือเรื่องอะไร
งานก็ได้ความรักเราเคยมีความรักไหม
พี่หนูสวยมากหนูต้องเคยมี
ว้า
คือมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมพี่เอม
ชอบคำว่าหนูสวยอยู่แล้วหนูต้องมีความรักที่เหงื่อตกกีบที่สุดจำได้ไหมจำเหตุการณ์ได้ไหม
ผู้ชายจะสั่งเท่าที่กินแต่หนูสั่งเท่าที่อยากลอง
เป็นเรื่องของการดินเนอร์ใช่ไหม่
ใช แล้วก็แต่จริงๆแล้วหนูว่ามีปัญหาเรื่องหนูชอบกินหนูชอบเห็นอาหารตรงหน้าเราแบบเยอะมากเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะแบบเอ้ยเรากินแค่นี้เราก็สั่งแค่นี้สั่งแบบ3อย่าง
มันยังไงมันยังไง อ่า อืมอ๋อ
sharing ตรงกลางจบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบไม่ได้แต่อันนี้ไม่เคยกินนี้ก็อยากลองมันคืออาหารมันคือวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย
มากสุดกี่อย่าง
ก็เป็น10ได้เลยคือเพื่อนทุกคนจะรู้ว่าหนูชอบสั่งมากแล้วก็แต่ละดู
แม่เราเลี้ยงเรายังไงพ่อแม่เราเลี้ยงเรายังไง
แม่กับพ่อเป็นคนทำกับข้าวเพราะฉะนั้นหนูโตมากับการเห็น
อ๋อ
เราก็เลยงง
ก็โดนปลูกฝังมา
ไม่ใช่ว่านางจะไปถล่มใครหรือว่าอยากกินอะไรเยอะเพราะต้อง
อ่า
นิสัยอย่างเงี้ยต้องมาจากที่บ้านอ่ะยังไงท
ใช่ สมี่มติว่าหนูอะ
บ้านเป็นไง
ที่บ้านก็สั่งเยอะเหมือนกันเหรอ
ไม่ที่บ้านทำกับข้าวยังไง
ที่บ้านทำกับข้าวอะมันก็จะเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อหม้อวัดเลยเหรอ
อ่ะ
ใช่พอแม่หนูเขาเหมือน feel แบบซี้กับสัปเหร่ออะเขาก็เลยเวลาเขาต้ม
อ่า
อะไรนะ
ข้าวต้มอะ
ซีกับใครนะ
ภาษาไทยมันคือใช่ไหมสัปเหร่อ
ทำไมอะไร
คือแม่หนูชอบไปช่วยงานวัด
เจ้าอาวาส
no งานคน
มัคคทายก
โฆษกมคทายก
มัคคทายก
สัปเหร่อคือศพ
ที่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาใหม่ คาริลูกคาริ
ก็เหมือนแบบสมมติว่าคนนั้นไม่ได้ญาติแม่ด้วยซ้ำแต่สัปเหร่อชวนว่าแบบเฮ้ยมาช่วยทำครัวให้หน่อยเขาก็ไป
สัปเหร่อเป็นคนชวนไม่ใช่มคทายกชวน
ใช่หนูว่าจริงๆสัปเหร่อ
วัดนะมีเจ้าอาวาสไหมหรือมีแค่สัปเหร่อ
คือเจ้าอาวาสเขาจะมาบอกให้แบบมนุษย์ไปทำครัวมนุษย์ไปทำครัวอย่างเงี้ยมันก็จะ
มนุษย์
เขาเรียกว่าศัพท์ที่มันแบบ
ชาวบ้าน
ทำ
ชาวบ้านให้ชาวบ้านไปทำครัว you know
ไม่ พระเป็นพระเราเป็นมนุษย์น้อยเวลากลับไปมันเป็นเหมือนการแข่งขันที่หนูเหนื่อยหนูไม่เคยได้กลับบ้านพัทยาคนเดียวเพราะว่าหนูสู้ไม่ไหว
you know
หนูต้องเกณฑ์เพื่อนไปหมดเลยเพราะว่าแม่ก็จะเป็น feel แบบตื่นแต่เช้าไปตลาดนาเกลือกุ้งหอยปูปลามาลืมแกงส้มแกงเขียวหวานขนมจีนมาลืมพ่อก็จะเป็นอาหารฝรั่ง
คือยิ่งใหญ่หมด หม้อใหญ่เหมือนกัน
อะไรนะพ่อก็จะ
แล้วมา battle แล้วค่ะพ่อก็จะแบบ อาหารไทยไม่อร่อยใช่ปะ
อ๋อ
อ่า
แล้วแม่ก็จะเป็นแบบว่าพ่อเขาก็ชอบมาแข่งกับแม่ลูกก็ชอบกินเลยแซ่บๆ
อ่าก็คือเต็มโต๊ะอย่างนี้เลย
แล้วหนูต้องทำให้สองคน
มีลูกกี่คนบ้านเนี้ย
หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะของพ่อแต่ว่าแม่
<laughs>
มีลูกติดด้วยแต่ว่าเหมือนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็คือโทโทคือหนูต้องกินไอ้พวกนั้นให้หมด
อ่า อ่า
เพื่อทำให้ความรู้สึกของการตั้งใจของเชฟทั้งสองอ่ะ
อ๋อ
มันบรรลุอะไรอย่างเงี้ย
ตายกูอยากเห็นสภาพมึงเดินไป food court จริงๆมึงต้องเดินชิมทุกร้านเลยปะเนี่ย
พี่เข้าใจปะ แล้วเวลาไป
อาหารอะไรที่ชอบที่สุด
ก็ถ้าอาหารไทยก็
ประเภทไทยจีนฝรั่งชอบอะไร
ชอบไทยญี่ปุ่น
อยู่ตรงดินแดง
ดินแดง
กูเหนื่อยสภาพ
ไม่ใช่ถนน
คนนี้เหนื่อยมากกลับก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไม่หมายถึงว่าถ้าประเทศ
ฮาริเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรายการแม่ยั่วเมืองแล้วฉันจะดูซิว่าเธอจะสั่งแล้วกินได้เยอะแค่ไหนอาหารจีนกินไหม
เออ เธอมีน้ำใจเขาหรือเปล่าเขาสั่งเป็น10 อย่างเลยนะ
ให้มันสั่งเลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นไงฉันจะเลี้ยงมันไหวไหม
ฉันจะถุง
ใส่ถุง
ไม่ใช่ฉันจะถลุงเงินเจนนิเฟอร์
เฮ้ย เฮ้ยกลับก่อนคัดเลยกูไม่เอาละใครจะเอาใครก็เอา
ภาษาไทยพอจะบอกว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภาษาไทยก็ไม่ดีภาษาไทยนี้แย่มากนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอะไรเราเป็นอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้อ่ะ
เป็นอะไร
รีบพูดมั้ง
รีบพูดเหรออยู่กับพ่อพูดภาษาอะไร
รีบพูดแต่ไม่รีคู่อุ๊ย
อยากจะพูดอะไรก็พูด เอ้ากูคุยกับใครอ่ะ
นี่ก็คือการกินของเราคือเราจะต้องไปดูเจอกับเทศกาลอาหารทุกมื้อ
ก็แสดงว่าเหงื่อตกกีบของนางที่สุดคือเรื่องกิน
ใช่
จริงๆเหงื่อตกกีบที่ตั้งใจเลยนะ
เออเป็นเรื่องผู้ชาย
หนูมีความอกหักแล้วก็
อ๋อหนูเคยไปเป็นพี่คิม
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ
พี่คิม
กูไม่น่าเลยกูไม่น่าเลย EM กูไม่น่าเลยกูน่าจะถูกใจที่มันไปขึ้นคอนเสิร์ตอีบ๊อบแล้วอะ
เหมือนมันมีเนื้อเพลงท่อนของแต่ละท่อนแล้วก็เลยรวมกันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเขาจับไม่ได้
ได้สรุป
เขาจับได้เฉยเลย
เพลงเขาค่ะมึงไปร้องเพลงเขาให้ โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ทำไม
วันนี้เหงื่อตกกีบของคาริสาคือไม่ใช่เรื่องเดียวนะทุกเรื่องในชีวิตค่ะ
หนูเคยคิดว่าอยากจะประกวดมิสยูด้วยพี่ว่า 30วิ
เฮ้ยไฟมิดอยู่แล้ว เฮ้ยคุณคะ
พี่ว่า30วิหนูตอบทันปะ
ทันอ่ะลองไหมวันนี้อยากเป็นนางงาม
เอ้ย
จับเวลา
เป็นนางงามส้มตำปูปลาร้า keyword keyword คือส้มตำปูปลาร้าเราต้องแบบอธิบายบรรยาย
บรรยายอธิบาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
เข้าใจไหม
เอาใหม่
โอเ
เป็น keyword
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับ
ค
A few minutes later.
ใหม่ keyword ใหม่นะ คำว่าทุเรียน
ค่ะ
เริ่มค่ะ
ไม่กินทุเรียนอ่ะ
เฮ้ย นางงามไม่กินทุเรียน ขอบคุณแทนกรรมการด้วยนะคะวันนี้ขอพาน้องกลับก่อนไปหนู
A few minutes later.
ตั้ง keyword นะจ๊ะตีนเหม็น
ค่ะคนเรานะคะด้วยอากาศเมืองไทยตอนนี้นะคะน้ำท่วมนะคะแล้วก็อ่างเก็บน้ำแตกนะคะอาจจะทำให้คนไทยของเรานี่เป็นฮ่องกงฟุตหรือว่ามีกลิ่นที่เท้าของเราได้นะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์
ครีมโทนะ ขายของเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มิสยูนิเวิร์สขายของไม่ได้
มิสยูนิเวิร์สทำไมขายของวะ
ไปไม่ได้อีกอะ
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ไปได้แค่อย่างเดียวคือบ้าน กลับบ้าน
โอเคค่ะไปไม่ได้แล้ว
เอาใหม่ไปเอาอีกสักข้อไหม
ไปได้เออเอาคำดีๆ
เอาอีกสักข้อเดี๋ยวหาดีๆกันนึกก่อนนะคำถามต้องเป็น Miss Universe Thailand ก่อนถูกป่ะ แล้วค่อยไปที่นั่น
Miss Universe Thailand ก่อนใช่ค่ะ
คัน
ไป
ค่ะ ขอบคุณสำหรับ keyword นะคะคำว่าคันจิมิโกะนะคะมันเป็นปัญหาค่ะเนื่องจากห้องน้ำสาธารณะของประเทศไทยเรานะคะ
อ่า
ค่ะ
ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ได้มีบุคลากรที่ไปทำความสะอาดมากมายเชื้อโรคด้วยความที่จิมิโกะของผู้หญิงมันเป็นจิมิโกะช่องคลอดแบบเปิดมันทำให้ไอต่างๆสามารถเข้าไปได้เชื้อโรคต่างเข้าไปอยู่นั้นได้ทำให้ผู้หญิงบางคนอาจจะคันจิมิโกะได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามันมียารักษาให้ถูกจุดถ้าคุณอ่านข้อมูลอย่างดีการคันก็จะหายไปค่ะ
อ่า คุณก็จะตอบโลกเดียวกับน้ำท่วมจับคันตีนขึ้นมาเมื่อตีนหนึ่ง
<laughs> ชีวิตโก
อ่ะได้อ่ะวันนี้สัมภาษณ์มาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วได้เรื่องนี้แหละ
ได้ เพิ่งได้เรื่องเดียวแต่ก็ทำได้นะ
ค่ะ
ทำได้ดี
ทำได้ดีนะทำได้ดี
ปีหน้าปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
22 ค่ะ
ไปไหมคะ
ไปค่ะไปบ้านเหรอ
อ้าวไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปแล้วเมื่อกี้หรือว่า
ไปค่ะ
เวลาเราไปท่องบทเวลาเราเข้าบทกับคนอื่นเขาเรารู้เรื่องไหม
เหมือนหนูต้องทำแบบพอมันเป็นละครปุ๊บมันเหมือนแบบเราทำกันบ้านมาเราซ้อมเราเหมือนอินแล้วเรา เป็นตัวเองไม่ค่อยได้ดีแต่เป็นตัวละครเป็นคนอื่นทำได้อุ้ยแต่เวลาเล่นละครหนูจริงจัง
อ๋อ
ไหนเล่นเล่นดิเล่นละครแล้วจริงจังเล่นกับพี่เขาสิ
ได้ค่ะสม
อ่ะสมมติเล่นเล่นเขาเป็นพระเอกหล่อมาก
แล้วหนูเป็นอะไรคะ
นางเอก
ฮะ
เป็นผู้ชายสิ
เออเออใช่อาจสมมตินั่งอยู่
วันนี้ที่รักเราไปกินข้าวที่ไหนกันดีคะ
มึงจะสั่งกี่อย่างเป็นแบบว่าเป็นแบบละครไทยบ้าน เออมึงจะสั่งกี่อย่าง
ละคร
ไม่แต่ที่รักแต่ว่าเราเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาเราก็อยากให้มันเป็นมื้อที่มันพิเศษเราจ่ายเองก็ได้นะ
กี่อย่าง
เราขอเริ่มที่10แล้วกัน ก็เหมือน10 ปีที่เราคบกันมาไง
เออกูไม่กิน
โอ้โห นี่
<laughs> กูไม่ไป
หรือว่าเราสั่งมาทานที่บ้านดี
เออต้องเป็นอย่างนี้หนูว่าชวนเขามาถ่ายรายการเราต้องมีสคริปต์เขาถึงดูเป็นคนนะ
ทำไม
ไม่ดูเป็นคนจริงจัง เออเวลานางสวมบทอะไรนางจะมีความแบบ
เออใช่ มันเหมือนกับตัวนางเอกอะสบายๆแล้วก็แบบไม่ได้ซีเรียสไม่เครียดอะไรวันนี้เราไม่ได้อะไรเลย
อืม ใช่ วันนี้เราไม่ได้อะไรก็วันนี้คือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาอย่างนี้เข้ารายการใหม่หนูจะตั้งสติเป็นตัวละคร
กูไม่เข้าไปกับมึงแล้ว
เข้ารายการใหม่กูจะเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่เข้ารายการใหม่เสร็จแล้วเข้ารายการ
อ้าว
คือวันนี้แต่หนูจะสรุปให้หนูจะไม่สรุปว่าเหงื่อตกกีบของเขา
ใหม่อะไร อ่า
เขาเป็นปกติเขาไม่มีเรื่องเหนื่อยเลยแม้ตั้งแต่ฟังมา
เออหนู energy เยอะ
ใช่คนที่เหนื่อยตกกีบคือเรา
อืม
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สำหรับคนที่มี
ยังไง
อืม
ปัญหาอยู่
อืม
เราจะสอนเขาแก้ปัญหายังไงถ้าสมมติตอนนี้แบบมีปัญหาเข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีปัญหาเข้ามาเยอะๆหรอคะก็ต้องรู้สึกแบบถ้าหนูตอบแทนตัวเองนะคะถ้าหนูมีปัญหาเข้ามาเยอะหนูรู้สึกว่ารู้สึกสนุกกับมันรู้สึกเหมือนแบบตื่นเช้ามาแล้วเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่า
<sighs> วันนี้ฉันจะแก้ปัญหา
อืม
ก็ทำโฟกัสทีละเรื่องสมมติมี4ข้อก็ทำทีละเรื่องแล้วข้ออื่นถ้ามันมาจี้เราเยอะก็แบบมึงรอก่อนอันนี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
อ
ก็ให้เขารอไปเรื่อยๆก็ทำไปเสร็จทีละอันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทำพร้อมกันอ่ะมันก็จะมีปัญหาที่5เพราะอันนี้มันชิบหายอยู่
ื ม
อ๋อถือว่าเก๋นะ
สรุปแล้ว
สรุปคืออะไรอ่ะแม่อ่ะ
หนูเป็นคน positive นะคะ
มันเป็นสาระนะนางพูดอะเป็นสาระนะเพียงแต่นางเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองแต่นางอะในข้างในนางรู้เรื่อง
หนูว่าดีนะหนูว่าดี อ่าอ่า อ่า
<laughs> ว่านางจะพูดคือเวลาเราแก้ปัญหาของนางคือแก้ทีละอย่าง
ค่ะ
อืม
อืม
อย่าแก้พร้อมกันทีเดียว
ค่ะ
บางปัญหาที่มันแบบว่าสำคัญน้อยสุดก็ให้มันรอไปก่อนแก้ไอ้ที่สำคัญ
อืม ที่สุดก่อน
ที่สุดก่อน
หนูว่าถือว่า
ใช่
เขาเป็นเด็กที่แบบว่า
ดี
happy มีความสุขนะจริงๆแล้วอยากให้เด็กผู้หญิงอะเป็นอย่างเงี้ยจะบ้าบ้าบอหรืออะไรก็แล้วแต่มัน positive มันมีพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวนาง
ถ้าเรามีพลังเราเหมือนแบบทุกอย่างที่มันถาโถมมามันก็ยังจะแบบได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม อ่า วันนี้เหงื่อตกกีบของนางไม่มีเป็นเหงื่อของเราแทน EP หน้าเราจะไม่บอกให้ติดตามเพราะเราจะหยุดกันสัก2 EP เพราะเราเหนื่อยมาก
ขอบคุณน้องคาริสานะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เราออก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ และ EP หน้านะคะใครจะมาร่วมเหงื่อตกกีบกับเราหรือเราจะไปเหงื่อเราจะไปตกใส่กีบใครเดี๋ยวก็เจอกัน EP หน้าเลย
ค่ะ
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 ฝาก subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับรายการเหงื่อตกก
เหงื่อตกกีบเขามีท่าอะไรไหมไปแล้วสวัสดีค
ี สวัสดีค่ะ
่ะ